อันนี้ เร็ว แตกสวดๆเลยพี่น้องบัดนี้วุ่นวายไปเบิดเลย กระรอกน้อยกำลังลงมา ตัวนุ้ยนั่งโตปุอยู่ อันนี้มากิน อย่าเข้าไปหาอย่าเข้าไปหาว่าแล้ว ขี้ดื้อปุ่นปากสั่นข้างสั่นใส่เขาพี่น้องไล่กัดเขาอีกเลย โอ้ เจ้าบ่ปันหมู่กินเนาะ เบิ่งพฤติกรรมเพิ่นพี่น้อง ปากสั่นกักปับ <laughs> ตุ้ยนุ้ยเจ้าก็เฮ็ดเป็นตาซังนะ อายเอาซะบ่นี่ ฮะ